สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้เนี่ยผมอยากจะให้มันเป็นวิดีโอที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับที่กำลังฝึกฝนตัวเองอยู่นะครับก็พอดีเมื่อวานนะครับมีน้องคนหนึ่งทักมาหาผมในเพจนะฮะซึ่งผมก็เลยอ่านดูนะครับมันเป็นข้อความที่มันทำให้ผมรู้สึกดีใจ ภูมิใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาผมทำคลิปหรือว่าไลฟ์อะไรเงี้ยผมจะมีความคิดที่อยากจะให้ทุกคนพัฒนาตลอดนะนะครับผมพยายามจะให้ข้อคิดให้ความคิดดีๆให้แรงบันดาลใจให้หลายๆคนเนี่ยลุกขึ้นมา ทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับแบบไม่อยากให้เสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระเยอะอะไรแบบนี้ผมก็จะพูดตลอดซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้รับข้อความนี้มานะครับอ่ะมาดูกันนะครับพี่โอมครับผมได้อะไรจากช่องพี่เยอะมากเลย แล้วพี่เป็นคนทำให้ผมคิดอะไรได้หลายๆอย่างผมจบไม่สูง แต่พี่ทำให้ผมมั่นใจที่จะทำมันต่อไป และทำให้ผมมั่นใจว่าผมหาเงินกับมันได้ มันจะเป็นอาชีพที่ผมรักจากไม่รู้เรื่องการเขียนโปรแกรมจนถึงทุกวันนี้ความรู้ทั้งหมดที่ผมมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จากช่องพี่ครับ เจอช่องพี่ตั้งแต่ผมไม่รู้เรื่องเข้าไปดูตอนนั้นยังงงๆเลยครับพอมาถึงทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามาถึงตรงนี้ได้ยังไงคงเป็นเพราะความตั้งใจและเป็นที่ผมเจอพี่ด้วยเพราะพี่มีแนวคิดที่เปิดโลกให้กับผม ทำให้ผมมั่นใจว่าจบไม่สูงไม่ตรงสายก็สามารถทำมาได้หลายๆอย่างครับขอบคุณพี่มากๆครับผมดีใจครับที่เจอพี่ได้ทั้งความรู้และแนวคิดดีๆครับทำให้ผมจากมืดแปดด้านมีหนทางที่ดีครับจากเด็กติดเกมงอมแงมนะครับ ซึ่งนะครับก็ตามนี้นะข้อความที่น้องส่งมาให้ผมนะครับ ตรงเนี้ยนะครับผมก็เลยเห็นว่าเออน้องเขามีการส่งโปรเจกต์ที่เขาทำด้วยนะคือเป็นโปรเจกต์ที่เขาประยุกต์ต่อยอดจากวิดีโอที่ผมสอนนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่พัฒนาด้วย React Redux นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยผมก็เลยคลิกเข้ามาดูนะครับพอผมคลิกเข้ามาดูโปรเจกต์นะครับความรู้สึกแรกเลยที่ผมรู้สึกก็คือน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดที่ต่อยอดนะครับเขาดูวิดีโอผมนะฮะแล้วก็ลองเอามาต่อยอดทำอะไรเอาเองซึ่งผมจะบอกว่าโปรเจกต์เนี่ยนะครับตรงนี้แหละที่มันเป็นตัวที่จะทำให้ทุกคนพัฒนานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดตรงนี้ต่อนะครับโอเคก็จะมีข้อความต่อนะครับตรงนี้นี่เป็นผลงานที่ผมอยากทำก่อนหน้านี้ครับแล้วผมก็ทำมันได้มันไม่ตัวแอปไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะตรงนี้น้องน่าจะพิมพ์ผิดเนาะนะครับก็คือตัวแอปมันไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ใช่ไหมนะครับแต่มันก็มีประโยชน์สำหรับผมมากเลยครับได้ฝึกทำผมเอาที่พี่สอนมาปรับใช้ครับคิดเองเขียนเองทั้งหมดเลย บางตัวก็นำ เอ็น พี เอ็ม มาปรับใช้ครับ ไม่คิดว่าจะทำมันได้ ก่อนหน้านี้ state เยอะมากเลยครับ แต่พอดูคลิปที่พี่สอน Redux Redux Thunk ผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมและนำมาปรับใช้กับโปรเจกต์เลยครับ มันช่วยได้เยอะมากๆ แต่กว่าจะเข้าใจก็ใช้เวลาหลายวันเลย ผมจะตั้งใจทำต่อไป ขอบคุณพี่อีกครั้งครับ ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับ คลิปไหนก็จะดูจะติดตามครับ ขอบคุณครับ ผมจะไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อความที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวน้องมากนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมเห็นเนี่ยก็คือน้องเขารู้จักคิดนะครับ รู้จักคิดต่อยอดประยุกต์ใช้นะครับกับโปรเจกต์ตัวเองนะครับ ถึงผมจะสอนแบบอาจจะไม่ครบอะไรมากอะไรเงี้ยนะครับ สอนเป็นส่วนๆ แต่ตรงเนี้ยมันคือสิ่งสำคัญเลยก็คือนักพัฒนาทุกคนเนี่ยควรที่จะมี mindset ตรงนี้นะครับ คือไม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรมาก็ตาม เราควรที่จะแบบอย่างเช่นเรามีโปรเจกต์หรือว่าอะไรที่เราอยากลองทำเองประยุกต์ใช้อ่ะ ลองเอามันไปใช้งานกับโปรเจกต์ของเราดูนะครับ แล้วมันจะยิ่งทำให้เราอ่ะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเลย ยกตัวอย่างจากน้องเนี่ยนะฮะ และตรงนี้ครับมีข้อความหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น point สำคัญมากที่ผมอยากจะมาพูดในวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบคิดแบบนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ครับที่น้องบอกว่ารู้สึกว่าตัวแอปมันไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ว่ามันก็มีประโยชน์กับผมมากเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ยเวลาที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่าง อยากจะทำโปรเจกต์ของตัวเอง อยากจะทำนู่นทำนี่นะครับ แต่จะชอบมีความรู้สึกว่ามันไม่เจ๋ง มันไม่ อ่า แบบ มันไม่ดีเท่าคนอื่นนะครับ ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ การเปรียบเทียบตัวเองมันดีนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบแล้ว เรารู้สึกว่าเราพัฒนา หมายถึงว่าเราเปรียบเทียบเรารู้ว่า เออ เขาเก่งจังเลย เราอยากจะเก่งเหมือนเขา แต่เราก็เอาตัวเองเนี่ย เออ ไปพยายามฝึกฝนพัฒนา แต่ถ้าเราเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งก็คือเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่น แต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราท้อเราอะไรเงี้ย อันนั้นอย่าทำนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบคือเปรียบเทียบแล้วให้มันรู้สึกว่าเราอยากเก่งขึ้น เราอยากพัฒนาให้เท่าเขานะครับ อันนี้จะดีนะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่ะ ตรงนี้ครับ ก็คือหลายๆคนนะฮะ จะชอบคิดว่าเวลาเราทำอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ๋ง ไม่ค่อยดีเท่าคนอื่นเลย จะรู้สึกอย่างนี้ตลอดนะครับ ผมจะบอกว่าตรงนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยจำไว้เลย จำไว้ขึ้นใจเลยนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าต่อให้เราอ่ะจะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือการศึกษาเรื่องอะไรก็ตามนะครับ อย่าไปมองแบบนั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่ามันคือการพัฒนา การพัฒนามันเป็นอย่างนี้แหละ มันจะทีละเล็กทีละน้อยอะไรก็ตาม แต่ขออย่างเดียวทุกคนอย่าหยุดนะครับ วันหนึ่งทุกคนอาจจะมีเวลาเท่านี้นะครับ หรือว่าอะไรก็ตาม คือมันไม่เกี่ยวเว้ย มันอยู่ที่ว่าเราอะทำมันสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ เราทำมันได้ทุกวันหรือเปล่า คือพัฒนาไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ แล้วไม่ต้องคิดว่าสิ่งที่เราจะทำนะครับ ต่อให้มันจะเล็กขนาดไหนอะ มันจะส่งผลดีกับตัวเราเองทั้งนั้นเว้ยนะครับ มันไม่เกี่ยวว่ามันไม่เจ๋งเลย มันไม่มีประโยชน์เลย ซึ่งตรงนี้มันอาจจะใช่เว้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นมุมมองของคนอื่นมองนะ แต่สำหรับผมผมไม่มองอย่างนั้นไง ผมเป็นคนหนึ่งที่มองว่า เออ น้องๆ หรือว่าใครก็ตามที่จะทำอะไรสักอย่าง มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเว้ย แต่มันทำให้คุณแบบพัฒนา อันนั้นคือผมมองว่ามันดีหมด คนอื่นเขาอาจจะมองว่า เอ้ย ทำแค่นี้ได้แค่นี้เอง โอ้ ไม่เห็นเจ๋งเลย อันนั้น อันนั้นอย่าไปสนใจนะครับ มันไม่เกี่ยวเลยว่าคนอื่นมันจะมองยังไงนะฮะ มันเกี่ยวที่เราเลยว่าเราอะมองยังไง เรามองตัวเองยังไงนะครับ ถ้าเรามองทุกเรื่องว่าเรื่องที่เราทำไม่ว่ามันจะเล็กน้อยขนาดไหนอะ แล้วมันคือการพัฒนา ถ้าเรามองเงี้ย เราจะเก่งไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเก่งไปได้เรื่อยๆ จะไม่ ไม่ตันนะฮะ เหมือนกับที่ผมมองตัวผมเองเหมือนกัน แล้วอยากให้ทุกคนมองตัวเองอย่างนั้นนะครับ อย่าไปมองแล้วไปเปรียบเทียบ คิดว่าเราอะไรก็ตามที่เราทำมันไม่เจ๋งมันไม่ดีเลยอะไรเงี้ย คือบางอย่างผมจะบอกว่ามันเกิดจากความคิดของเราเองล้วนๆเลย คือเราอ่ะไม่ทันได้สังเกตว่าเราคิดยังไงกับตัวเองนะครับ ผมถึงบอกเสมอไงว่าคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรก็ตามที่มัน มันไม่เกี่ยวกับตัวเราเองอ่ะ ให้เรามาโฟกัสกับตัวเอง ให้เรามาระวังเรื่องความคิดอะไรของตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดกับตัวเองอ่ะ มันสำคัญมาก มันจะส่งผลมากๆเลย กับการพัฒนาตัวเองหรือว่ากับอะไรก็ตามในชีวิตอ่ะ อันนี้ผมพยายามพูดเสมอนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกตัวมีสติตลอดในการพัฒนาตัวเองหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ คือมันจะส่งผลดีต่อเรามากๆนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ผมหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะนะครับ จริงๆตรงเนี้ยผมอยากจะให้หลายๆคนน่ะนะครับ คือเวลาเรามีแรงบันดาลใจก็ไม่ใช่ว่ามีแป๊บๆแล้วก็หมดนะ ผมอยากให้ทุกคนรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าถ้าเราทำอ่ะ มันก็จะได้ คือยังไงเดี๋ยวมันก็ได้อ่ะ ถ้าเราลงมือทำอย่างไม่หยุด ไม่หยุดพยายามนะครับ มันจะต้องได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากกว่านั้นนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนจะชอบคิดเยอะนะครับ แต่คิดแล้วไม่เคยลงมือทำเลย อะไรแบบนี้นะครับ ผมเลยอยากจะให้ทุกคนนะฮะ ใครอยากที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ อยากจะเก่งขึ้น อยากจะดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับ แค่เราต้องรู้ตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ หน้าที่เราตรงนี้เราควรทำอะไร แค่นั้นเองนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายเลยนะครับ จงมีวินัยกับตัวเอง จงมีความสม่ำเสมอนะครับ แล้วอะไรก็ตามที่ทุกคนอยากทำอ่ะจงทำไปเรื่อยๆครับอย่าหยุดนะฮะผมอยากจะบอกว่าวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเองอ่ะว่าการที่เราทำไม่หยุดเลยมันจะส่งผลยังไงกับตัวของทุกคนเองนะครับยังไงก็ฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันให้หลายๆคนที่กำลังรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งอะไรเงี้ยนะครับให้ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองต่อยังไงซะนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่หยุดอ่ะเดี๋ยวสักวันมันก็ได้นะครับอยากให้คิดแค่ตรงนี้แหละนะครับเราทำไปเถอะนะครับทำเพื่อเรียนรู้ทำเพื่อให้มันได้พัฒนาทุกอย่างอ่ะมันก็จะตกอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นนะครับยังไงก็ฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคฮะสำหรับวิดีโอนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับเช้าๆให้ทุกคนเนี่ยมีวันดีๆในการไปเรียนหนังสือไปทำงานอะไรก็ตามนะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเภานะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ